มาดูโซนหลังบ้านกันนะคะ รดน้ำค่ะพอดีจัดแปลงจัดอะไรอยู่ นี่ค่ะโซนหลังบ้านเอาหญ้าถางหญ้า ทำถางหญ้าตั้งแต่เมื่อวานนะคะ จน เกือบจะเสร็จแล้วมีช่วงนั้นนะคะช่วงนั้นเหลือนิดนึง ตรงหลังข้าวโพดนะคะเนี่ยมีอยู่นิดเดียวนอกนั้นก็ทำเสร็จแล้ว มาบ้านหลังบ้านเอาหญ้าถางหญ้า ทำแปลงปลูกผัก ทำแปลงต่อ นะคะ ส่วนหลังบ้านนะคะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ว่ากันค่ะ ก็จะพยายามลง คลิปให้ดูเรื่อยๆค่ะ โอเคนะคะ ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ